สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้มาพบกับช่องมุก Channel นะคะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ที่รัสเซียก็จะแบบที่ไครเมียที่นี่ก็จะคล้ายๆอากาศคล้ายๆบ้านเราเนาะก็จะแบบ ขมุกขมัวนิดนึงเนาะฝนแล้วก็อากาศน่านอนมากนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวมุกจะให้ดู เดี๋ยวนะ ปรับกล้องได้ไหม <laughs> ไม่ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ โอเค <coughs> วันนี้นะคะมุกจะพามารีวิว ขนมนะคะที่ทำจากข้าวโพดนะคะ ตัวนี้จะเป็นแป้งนะคะที่ไม่ขัดสีนะคะไม่ขัดสีนะคะ จะเป็นแป้งข้าวโพดที่แบบ original นะคะ ไม่ขัดสีนะคะ เพราะฉะนั้นกินไปแล้วก็จะสุขภาพดีนะคะ เป็นคล้ายๆอาหาร เป็นคล้าย ออร์แกนิกนะคะ ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก แต่ว่าตัวนี้เขาก็จะผสมทอดด้วยน้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็ ใส่ chili พริกลงไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัว texture ด้านในกันนะคะ นี่เขาให้คำว่า natural นะคะ natural food นะคะ ก็คือ สุขภัณฑ์รักผลิตภัณฑ์รักโลกนะคะ กินแล้วสุขหนึ่งคือเขาไม่เน้นรสชาตินะคะ แต่ว่าคือ มันก็อร่อยในระดับหนึ่ง แต่ว่าสุขภาพต้องสำคัญ แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ แกะเหล็กออกข้างใน นะคะ ก็จะคล้ายๆมันฝรั่งเนาะ คล้ายๆโปเตโต้นะคะ แต่ว่ามันจะกินไม่อ้วนนะคะ เพราะว่ามันเป็น พวกเกรนพวกข้าวโพดนะคะ ที่ไม่ขัดสีเนาะ มีประโยชน์ค่ะ วันนี้ขอแนะนำของดีมีประโยชน์ค่ะ <laughs> ถ้าใครมารัสเซียนะคะ หรือว่ามาอยู่ต่างประเทศ หรือว่าเรียนที่รัสเซีย หรือว่ามา ทำงาน หรือว่ามาเที่ยวนะคะ ก็ลองหาซื้อผลิตภัณฑ์ natural biscuit ดูนะคะเป็น snack ดูนะคะ ตัวนี้รับรองว่าสำหรับคนที่แบบขับถ่ายยากอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะช่วยได้แน่นอน เพราะว่า คาร์โบไฮเดรตตัวนี้เป็นคาร์โบไฮเดรตที่เป็นกากเป็นใยนะคะ โอเค เรามาลองชิมนะคะ กลิ่นก็ดีมากนะคะ Texture เหมือนแผ่นแป้งนะ กลิ่นหอมของธัญพืช เน็ตนะคะ คิดว่าถ้าใครอยู่สายมังสวิรัติเนี่ยสามารถ ทานได้ดีเลย นะคะ อือฮึ อืม มันกินดีอยู่นะคะเนี่ย โอเค รักโลกและสุขภาพค่ะ รักมุกด้วยค่ะ โอเค ชิมต่อ หอมดีอ่าฮะ อืม อืม ก็แบบ นะคะ แบบ อืม อืม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มาเลเซียก็ลองหาซื้อทานดูได้นะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ ดีลิคาโดสประมาณนี้นะถ้าอ่านไม่ผิด snack ไม่อ้วนนะคะ snack healthy ค่ะ โอเค บ๊ายบาย ถ้าคราวหน้านะคะมุกจะพาไปชม ไปชิม ที่ไหนของไครเมียหรือรัสเซียอีกโปรดติดตามชมนะคะ บ๊ายบาย